คว้าขวานมาไล่ขวิดเฮ้ย
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีกิจกรรมคลายง่วงช่วงบ่ายมาให้พนักงานร่วมสนุกกันไปติดตามกันเลยค่ะ
สองสาม
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
เอาเร็วกว่านี้
เอาแบบเร็วกว่านี้ครับบริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
บริษัทอะไรนี่อีกที
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
หันมาโชว์เร็ว
หันมาโชว์หน่อย
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
ขอเร็วกว่านี้นิดนึงขอเพิ่ม speed
ควาย ควายไล่ขวิดขว้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
อ่ะพี่อนุญาตให้หันกลับไปแล้วอ่านได้
โอ้
อ่ะ
ยากจัง
คิดว่า
อันนี้ผมต้องอ่านเลยครับ
อ่ะใช่
ตาตีตกต้นตาล ตอตาลตำตาตีตายใต้ต้นตาล
โอ้อ่ะเลยขอเร็วขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
ตาตีตกต้นตาล ตอตาลตำตาตีตายใต้ต้นตาล
เอาให้ตลกใช่ไหม
ไม่คือคนอื่นเขา
คนอื่นเขาพูดไม่ได้ ลิงใหญ่ลก <laughs> ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็ก ยกลำไยใหญ่ อันนี้ยากละลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ผมว่ารอลิง
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขวิดเฮ้ย ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
อ่ะขอ
ผ่านไหม
ขอเร็วขอเร็วกว่านี้ speed ติด
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ขอเลข speed นิดนึง
speed
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
อะไรเอ่ย
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่
ไล่อะไรนะ
ไล่ขว้าง
ขว้าง
ควาย
ควายอ่ะ เร็วๆค่ะพี่โจ
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานไล่ขว้างควาย
ตกพี่อาจจะพี่โจตก
ไม่ครบพี่โจ
อ้าวควายไล่ขวิดข้างขวา ขวานมาไล่ควาย
พี่โจอ่ะอีกรอบอีกรอบสู้ๆค่ะสู้
ควาย เดี๋ยวก่อนนะ ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
อ่า
หมู
ๆมุ้งอะไรลูก
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่น
ลุ้นมาก
ใจไม่ได้ไหนไม่ได้ไปพวกเรา
หมู
เอาช้าๆก็ได้ช้า
หมูแล้วก็หัวเราะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ตาตีตกต้นตาล ตอตาลตามตาตีตายใต้ต้นตาล
โอ้ย
นี่ครับ
เด็กๆ
เริ่มได้
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
อ่ะเร็วขึ้นอีกนิดนึง
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
โอเคอ่ะลอง
ขออ่านคำก่อนนะ
โอเค ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
อ่ะขอเร็วๆ
speed up นิดนึง
speed
ควายไล่ขวิด ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งควายไล่ขวิดข้างขวา
โอเค
คว้าขวานมาไล่ขว้างควาย
พูดช้าๆได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องพูดเร็ว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ๆอ่ะ
อ่ะ
เร็วกว่านี้นิดนึงเร็วเร็วนิดนึง
เร็วนิดนึงเหรอ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อ่ะแบบ
ไม่มีช่องไฟ
เลยไปสู้ๆสู้
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ยกลำไยใหญ่
อีกรอบค่ะอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ย
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ขอบคุณพนักงานทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะคะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรมารอติดตามกันค่ะ